บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูมดนางรัตนาสวัสดี ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สามค่ะ
ครูตุ๊กตาอัญชลีแก้วจันเพชร ผู้ช่วยครูประจำชั้นชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบแปด แล้วนะคะ ที่เรามาพบกัน ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เรียนรู้จังหวัดระยองค่ะ จังหวัดระยองเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะคะ ส่วนภูมิประเทศของจังหวัดระยองเนี่ยก็จะเป็นทะเลแล้วก็ภูเขานะคะ ส่วนของขวัญจังหวัดระยองว่ายังไงบ้างคะคุณตุ๊ก
ผลไม้รสล้ำ
อุตสาหกรรมก้าวหน้า
น้ำปลารสเด็ด
เกาะเสม็ดสวยหรู
สุนทรภู่กวีเอกค่ะ
ค่ะ และในวันนี้ครูมดและครูตุ๊กตาก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวในจังหวัดระยองกันนะคะ แต่ว่าในจังหวัดระยองเนี่ยสถานที่เที่ยวเยอะแยะมากเลยนะคะ ถ้าเราจะไปด้วยกันสองคนอย่างเงี้ยวันนึงคงเที่ยวไม่หมดไหมคะ
เที่ยวไม่หมดแน่ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะแยกกันไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน
นี่ค่ะ ตอนนี้ครูมดพาเด็กๆมาอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard นะคะ ซึ่งนิคมอุตสาหกรรมที่เนี้ยมีโรงงานเยอะแยะเลย รวมทั้งเป็นท่าเรือพาณิชย์ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงกับคำขวัญที่ว่าอุตสาหกรรมก้าวหน้าค่ะ เพราะว่าได้เข้าร่วมโครงการระเบียงเศรษฐกิจหรือ อี อี ซี ด้วยนะคะ เป็นไงคะ ใหญ่โตใช่ไหม ไปค่ะ ไปที่สถานที่ต่อไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ แล้วตอนนี้ครูมดพาเด็กๆมาอยู่ที่อนุสาวรีย์สุนทรภู่ค่ะ ซึ่งอนุสาวรีย์สุนทรภู่นี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงกวีเอกในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั่นก็คือพระสุนทรโวหารหรือที่เรารู้จักกันในนามว่าสุนทรภู่ค่ะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลกำ อำเภอแกลง จังหวัดระยองนี่เองค่ะ นอกจากจะมีอนุสาวรีย์รูปปั้นของพระสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่แล้ว ที่นี่ยังมีรูปปั้นเกี่ยวกับตัวละครในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีด้วยนะคะ ซึ่งตรงกับคำขวัญที่ว่าสุนทรภู่กวีเอกค่ะ อากาศดีจังเลย ตอนนี้ครูมดมายืนอยู่ตรงที่จุดชมวิวที่สวยที่สุดของจังหวัดระยองเลยนะคะ นั่นก็คือจุดชมวิวเขาแหลมย่าค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในวนอุทยานเขาแหลมย่าและหมู่เกาะเสม็ดนะคะ ทางมาก็ไม่ยากเลยนะคะ เราจะมาเส้นอ่าวบ้านเพแหลมแม่พิมพ์นะคะ ตรงมาเรื่อยๆเลย แล้วเราก็เจอค่ะ เมื่อเราขึ้นมาตรงจุดนี้ เราจะมองเห็นหมู่เกาะเสม็ดทั้งหมดเลย แล้วก็เห็นทะเลรวมทั้งวิวทิวทัศน์ของจังหวัดระยอง สวยงามมากเลย แล้วก็อากาศดีด้วยค่ะ ไปค่ะ ต่อไปเราไปดูที่สุดท้ายที่คุณมดจะพาไป นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเองค่ะ ตามคุณมดมาค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอ่าวบ้านเพกันแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองระยองเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่ศึกษาทดลองและวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ทะเลนะคะ รวมทั้งพันไม้น้ำนะคะ อีกทั้งยังเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์สัตว์น้ำที่สวยงามแล้วก็หายากด้วยนะคะ ที่นี่จะเปิดให้ทำการเฉพาะวันพุธถึงวันศุกร์ในระหว่างเวลา สิบถึงสิบหก นาฬิกาค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ในเวลา สิบถึงสิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ ส่วนวันจันทร์และวันอังคารนี้เขาจะปิดทำการนะคะ ส่วนค่าเข้าก็ไม่แพงเลยค่ะ เด็กเนี่ยจะเก็บ สิบ บาท ส่วนผู้ใหญ่จะเก็บที่ สามสิบ บาทนะคะ ส่วนเด็กที่ความสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็จะเข้าฟรีค่ะ รวมทั้งผู้ใหญ่ที่มีอายุเกิน หกสิบ ขึ้นไป ก็จะเข้าฟรีเหมือนกันนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ครูมดก็พาเด็กๆมาเที่ยวหลายที่นะคะ เอ๊ แล้วคุณตุ๊กจะพาเราเที่ยวที่ไหนบ้างคะ เด็กๆอยากรู้หรือยัง ถ้าอยากรู้แล้วไปพบกับคุณตุ๊กค่ะ
ค่ะแล้วก็มาถึงแล้วนะคะเด็กๆกับเกาะเสม็ดค่ะเกาะเสม็ดนะคะก็เหมือนในคำขวัญของจังหวัดระยองก็คือเกาะเสม็ดสวยหรูค่ะเกาะเสม็ดนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองตำบลเพ อยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระยองนะคะที่ได้รับความนิยมจากชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะเกาะเสม็ดนะคะอยู่ห่างจากชายฝั่งบ้านเพประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตรค่ะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ เกาะเสม็ดนะคะยังมีชื่ออีกหนึ่งชื่อในวรรณคดีนะคะชื่อพระอภัยมณีนะคะก็คือเกาะแก้วพิสดารค่ะสาเหตุที่ชื่อเกาะแก้วพิสดารก็เพราะว่าลักษณะของเกาะเสม็ดนะคะคล้ายเกาะแก้วพิสดารในวรรณคดีนะคะโดยหาดทรายของเกาะเสม็ดนะคะจะมีสีขาวมองไกลๆจะเหมือนเศษแก้วค่ะจึงเป็นสาเหตุที่ เชื่อกันว่า เกาะแก้วพิสดารนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ที่หาดสวนสนระยองนั่นเองค่ะ หาดสวนสนระยองนะคะ เป็นอีกหาดหนึ่งของทะเลระยองนะคะ ที่มีผู้คนไปพักผ่อนกัน หาดสวนสนนะคะ อยู่ติดกับท่าเรือบ้านเพ จุดเด่นของหาดสวนสนก็คือ จะมีต้นสนอยู่เต็มสองข้างถนนเลียบหาดนะคะ เวลาขับรถผ่าน เราก็จะรู้สึกเหมือนเราอยู่ในอุโมงค์ต้นสนเลยค่ะ ต่อมานะคะ ครูจะพาเด็กๆไปสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่วัดลุ่มมหาชัยชุมพลนะคะ วัดลุ่มมหาชัยชุมพลนะคะ คนระยองมักเรียกติดปากกันว่า วัดลุ่ม วัดลุ่มเคยเป็นที่ตั้งประทับแรมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อครั้งเป็นพญาตาก นำเหล่าทหารกล้า ห้าร้อย คน ตีฝ่าวงล้อมพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยานะคะ มุ่งสู่หัวเมืองชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกนะคะ โดยผ่านจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จนมาถึงเมืองระยองนะคะ ตั้งค่ายชุมพล บริเวณวัดลุ่ม ซึ่งเป็นที่มาของคำต่อท้าย วัดลุ่มว่า มหาชัยชุมพลนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ พระอะไรเอ่ยองค์ใหญ่ๆ เด็กๆทราบไหมคะ ที่นี่ก็คือวัดละหารไร่หรือวัดหลวงปู่ทิมนั่นเองค่ะ วัดละหารไร่นะคะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองนะคะ มีเกจิอาจารย์ดังแห่งภาคตะวันออก ก็คือหลวงปู่ทิมนั่นเองค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระอาจารย์ที่มีคาถาวิชาด้านความศักดิ์สิทธิ์ จนเป็นที่น่านับถือเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปพบกับครูมด เราจะไปพบกันที่ไหนนั้น เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ
อ้าวเป็นไงคะคุณตุ๊กตาสนุกไหม
เป็นไงบ้างคะครูมด สนุกค่ะ
เราไปเที่ยวกันหลายที่มากเลยนะคะส่วนอันนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วค่ะที่เราอยู่ที่นี่คือที่ไหนคะคุณตุ๊ก
ตลาดกลางผลไม้ตะพงค่ะ
ค่ะซึ่งเราจะมาซื้อของฝากที่นี่กันนะคะคุณตุ๊กรู้ไหมคะว่าที่นี่มีของฝากอะไรที่เด็ดๆบ้างเลย
ก็จะมีผลไม้นะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ
แล้วทำไมตำปลาถึงรสเด็ดคะคุณตุ๊ก
เพราะว่าอาชีพหลักของคนระยองนะคะ ส่วนมากจะเป็นอาชีพประมงค่ะ หาปลาค่ะ พอหาปลาได้แล้วก็จะนำไปขายค่ะ พอเหลือจากการขายก็จะนำปลามาดองเพื่อเป็นน้ำปลาค่ะ
อืมดองเองถึงได้อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนผลไม้รสล้ำเนี่ยครูมดรู้นะคะเพราะว่าสภาพภูมิอากาศที่เนี่ยอากาศดีเย็นสบายแล้วก็ดินที่เนี่ยก็เป็นดินดีด้วยชาวสวนที่นี่ถึงนิยมปลูกผลไม้และผลไม้ที่ได้มาก็คือรสเด็ดล้ำค่ารสล้ำจริงๆค่ะ เราพร้อมจะไปซื้อของฝากกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวครูมดกับครูตุ๊กตาจะขอไปซื้อของฝากกันนะคะ สัปดาห์นี้ครูมดกับครูตุ๊กตา ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะอ้อลืมฝาก เด็กๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวในจังหวัดระยองกันด้วยนะคะ เพื่อเศรษฐกิจของจังหวัดระยองเราจะได้ดีค่ะ แล้วออกจากบ้านอย่าลืมอะไรคะคุณตุ๊ก
ใส่แมสค่ะ
ค่ะ ไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ครูมดกับครูตุ๊กตาขอลาไปก่อนนะคะ
บีบ
สวัสดี
สวัสดีค่
หลังมือ
ค่ะ
ะ
บ๊ายบาย
แนบกระซิบเบาๆ
ไปไปซื้อของกัน
ไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย
ไปค่ะคุณมด